สวัสดีครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอยู่กับช่องของพีทนะครับวันนี้ที่ เอ็ม เค Motor Trade นะครับถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะฮะผมอยู่ตรง ใกล้ๆสี่แยกประเวศนะครับ นะถ้าต่างจังหวัดก็อาจจะไม่รู้จักนะครับเอาเป็นว่าผมอยู่ในเขตกรุงเทพนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ติดตามนะฮะหรือว่า รอคอยรถนะครับที่ท่านสนใจนะฮะผมก็ จะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะฮะอาจจะมีสักคันหนึ่งในนั้นที่เรา กำลังมองหาอยู่นะครับก็ฝากติดตามกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดแจ้งเตือนให้เป็นทุกคลิปนะครับ นะก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตสต็อกนะครับ หรือว่านับสต็อกดูพาดูรถนี่แหละบรรยากาศฝนตกนะฮะ บรรยากาศฝนตกไปไหนมาไหนก็ลำบากนะครับมีรถสักคันก็ยังดีถึงแม้รถจะติดหน่อยนะฮะรถจะติดหน่อยนะก็ยังดีกว่านะฮะที่เราต้องอ่า พาลูกพา คนที่รักคนในครอบครัวนะไปไหนมาไหนก็ลำบากนะฮะรถบางคันเนี่ยต้องบอกว่าผ่อนอยู่แค่วันละหลักร้อยสองร้อยเองนะครับก็ เราวันนี้นะครับเราอาจจะไม่ได้รถในใน รถที่เราคาดหวังไว้นะครับก็ เราอาจจะมองหารถ ที่ เรากำลังไหว นะครับ นะรถมือสองเนี่ยนะครับบางคันมันก็ถูกนะครับไม่ได้แพงอะไรมากนะแล้วก็ หลักการการออกรถมือสองการประเมินต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรนะครับขอให้ตรวจสอบที่มาของรายได้ได้อย่างชัดเจนง่ายแล้วก็คือว่าง่ายตรวจสอบได้ ได้ง่ายนั่นแหละนะครับก็จะสามารถทำเรื่องออกได้เลย นะครับ ส่วนในเรื่องของเครดิตนะครับใครที่มีเครดิตอยู่แล้วนะครับอ่าอันนี้ก็ ยิ่งออกง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นวัยทำงานหรือว่า พนักงานเงินเดือนประมาณนี้นะครับ ส่วนชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับก็จัดอยู่ในหมวดของเกษตรนะครับนะก็ออกรถง่ายได้เหมือนกันนะครับก็เน้นเข้ามาคุยนะครับเน้นเข้ามาคุยมามาพูดมาคุยกันนะครับ นะวันนี้ก็มาถือโอกาสอัปเดตกันนะครับ นะเอาเป็นว่าผมจะไล่ตั้งแต่รถกระบะไปเลย นะครับ ไล่ตั้งแต่รถกระบะไปเลยนะครับ บรรยากาศ นะกรุงเทพช่วงนี้พายุเข้านะครับฝนตกหน่อยนะฮะรถติดไปไหนมาไหนก็ อยู่ในรถก็ยังดีกว่านะครับ ไม่ตากฝนนะฮะถึงรถจะติดก็ยังอยู่กับ คนที่เราเดินทางร่วมไปอาจจะเป็นคนรักอาจจะเป็นครอบครัวอย่างนี้นะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยหลายๆท่านนะครับ อ่าคันแรกนะครับเป็น Ford Ranger นะครับ Ford Ranger นะตัวนี้ก็ Minor Change นะครับปี สองพันสิบแปดนะตัว Limited เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับตัว Limited เนี่ยมันเป็นตัว ที่เขาทำออกมานะครับตามรุ่นเขาแหละคือรุ่นพิเศษนะครับจะได้เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรอ่าเทอร์โบเป็นเทอร์โบเดียวนะครับ เกียร์ออโต้สิบ speed นะฮะ ก็เป็นเกียร์เดียวกับอยู่ที่ Wildtrak นะครับตัวที่อยู่กับ Wildtrak นะครับ หลายๆสิ่งหลายอย่างตัวนี้ก็ออปชันเนี่ยค่อนข้างที่จัดมาเต็มนะครับอันนี้ก็ราคา นะครับ ราคาก็ อยู่ที่ประมาณหก หกแสนเก้าหรือ เจ็ดแสน อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ราคาคันนี้ติดแวตนะครับหก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันนี่ก็ยังไม่ รวมภาษีนะครับส่วนใครที่จัดไฟแนนซ์เนี่ยก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน นะฮะ หมื่นสาม หมื่นสี่ นะถ้าหากสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับคนที่มีกำลังผ่อนหรือว่าคนที่มีกำลังที่ซื้อนะครับ นะเพราะว่าเปิดตัวป้ายแดงตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับนะแต่ เก้าแสน กว่าขึ้นนะครับ นะเพราะด้วยสเปคของรุ่นเขา นะรถเนี่ยนะครับพอมันมีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายนะฮะ มันทำให้เราขับขี่ง่ายมันทำให้เราสะดวกสบายเนี่ยนะฮะราคาก็แพงขึ้นนะฮะออปชั่นมันเยอะอย่างที่เขาบอกนะครับแพงเพราะออปชั่น นะฮะแพงเพราะรุ่นแพงเพราะออปชั่นแพงเพราะ ความ สวยงามนะฮะแพงเพราะความแบบอเนกประสงค์อันนี้ก็ ว่ากันไปนะครับของชอบนะฮะถ้าเราชอบสักอย่างนะครับก็สามารถที่จะจัดได้นะครับ ก็ มาดูมาชมกันนะครับสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม พัน ขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตก็ออกรถศูนย์บาทได้นะครับ อ่า ทาง ร้านเนี่ยนะครับทางร้านผมนี่ก็ยังมีรับประกันนะครับเห็นไหมรับประกันนานถึงสองปีนะครับรับประกันนานถึงสองปีหรือ สองหมื่น กิโลนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะอันนี้ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ออกรถ กับทางเรานะฮะก็จัดกันไม่ให้แบบเต็มๆไปเลยนะครับ คือบางท่านก็อาจจะ อยากต่อห้าต่อสิบนะฮะอาจจะลดได้หน่อยได้ไหมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับคือส่วนลดตรงนั้นนะครับ ถือว่า เป็น ราคาเนี่ยถือว่าได้รับประกันไปดีกว่านะครับเราจัดประกันให้ฟรีๆไปเลยสองปีเอาแบบ ขับขี่สบายใจดีกว่านะครับขับขี่ให้ให้สบายใจไปเลยนะฮะเรามีหน้าที่ใช้ใช้ไปนะรับประกัน สองปีเนี่ยนะครับคือเครื่องเกียร์นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายการนะครับรวมไปถึงกล่องหรือไฟถึงอะไรหลายๆอย่างฟิวตัวเดียวเขาก็รับประกันให้นะครับ นะเปิดฝากระโปรงขึ้นมาเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายการถือว่าเยอะมาก นะครับ อ่าก็ถือว่าคุ้มค่านะครับจัดให้กันแบบ เต็มๆนะครับสำหรับร้านเรานะคันที่สองนะครับก็ยังเป็นสี่ประตูเหมือนเดิมนะครับ Toyota Hilux Revo ตัวนี้ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเปิดราคาอยู่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้ไม่ติดแวตนะครับราคาเงินสดก็จัดไปได้เลยนะครับมีบริการออกรถทุกจังหวัดเหมือนเดิมนะครับส่งรถฟรีทุกจังหวัดเหมือนเดิม นะอันนี้ขี้นกขี้ใส่นะฮะ ยังไม่ได้เช็ดเพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันนะฮะ รถสวยมากนะครับตัวนี้รับประกันความสวยนะฮะตรงปก นะครับสีดำสี่ประตูนะครับเป็นรุ่นพิเศษรุ่น ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ นะปี สองพันสิบเจ็ด ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน เนี่ยถือว่าถูกสุดในแรงนี้ตลาดแล้วนะครับ นะ ออปชั่นตัวนี้น่าใช้มากนะครับใครที่เล่นรถนะครับสำหรับ Toyota เนี่ยลองไปศึกษาดูนะครับข้อมูลนะครับตัวนี้แหละผมว่า นะครบเซตแล้วนะครับเป็นตัวแต่งมานะครับแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับก็มาดูมาชมกันตัวนี้ถ้าใครอยากจะผ่อนก็สามารถจัดออกฟรีดาวน์ได้นะครับแล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้เหมือนเดิมแหละนะครับจัดให้ล้นๆนะครับก็ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับรถทางร้านเราก็จัดให้ลูกค้าเต็มที่อยู่แล้ว นะฮะ เรทผ่อนนะครับถ้าฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะฮะตัวนี้ หมื่นสองพัน นะ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน ไล่ไปนะครับอยู่ที่เรานะฮะเครดิตของเราด้วย และอีกคันหนึ่งนะครับนะก็น่าใช้ไม่แพ้กันนะครับเป็นกระบะ นิสสันนะครับเป็นนิสสันนาวาร่านะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะมือเดียวออกห้างเลยนะครับเจ้าของนี่ดูแลดี นะครับ นะตามสภาพนี้เอาไปเลยนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทของแต่งจัดมาให้เต็มนะครับและก็แต่งหล่อด้วยนะครับใช้งานได้จริงด้วยนะอันนี้ดูแค่ภายนอกก็จะเป็นกระจังหน้าชุดแต่งแบบนิสโมนะครับ ล้อแม็กนะชุดแต่งรอบคันไปเลยนะครับรวมไปถึงผ้าใบ นะด้าน ด้านหลังนะครับผ้าใบด้านหลังนะฮะ ล้อนี่ก็ ซี อี ยี่สิบแปด นะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะได้ผ้าใบด้วยนะครับตัวนี้นะครับพร้อมโลโก้นิสสันตัวนี้ก็เป็นของแต่งมานะนะครับรุ่นนี้เขาไม่มีหรอกโลโก้อ่าตัวนี้ก็แต่งมาให้นะครับออปชั่นของตัวรถเองเนี่ยนะครับก็ยังได้กล้องนะครับเป็นกล้องถอยภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะฮะรวมไปถึงคันนี้เปิดแคปได้แล้วก็มีแอร์ด้านหลังนะครับ นะมีจอ Android ให้ นะ ซื้อสดไม่ติดแวตนะครับลูกค้าท่านใดที่แบบว่ามีงบไม่เยอะนะครับนะ ก็มาจัดไปรถคันนี้เข้าศูนย์เช็คศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับไม่วิ่งมาแค่ สามหมื่นเก้าพัน เองนะฮะปี สองพันสิบเจ็ด ด้วย ลูกค้านี่ก็ดูแลดีเจ้าของเดิมนะครับ นะไฟท้ายก็แต่งให้นะครับเป็นไฟซิ่ง แอล อี ดี แบบรมดำนะฮะท่อก็แต่งให้นะครับก็คือเราเอาไปใช้แบบ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะฮะนิสสันเนี่ยเซตซีเขาใหญ่นะครับสำหรับรถกระบะในเกรดรุ่นเดียวกัน segment เดียวกันขนาดเดียวกันเนี่ยที่ออกมาเนี่ยนะครับนะ เขาเป็นรถสไตล์รถบรรทุกเลยนะฮะในเรื่องของการบรรทุกหนักเนี่ย ยิ่งหนักยิ่งขับดีนะฮะถ้าพูดตามภาษารถบรรทุกนะครับ แล้วเพราะว่าเขาออกแบบมาให้เป็นรถบรรทุกไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับเออลืมบอกไปตัวนี้เปลี่ยนโช้คคายาบ้าให้แล้วนะนะครับ นะโช้คหลังเป็นโช้คคายาบ้าแล้วนะครับใส่คายาบ้าตัวท็อปให้ด้วยนะฮะ อ่าก็จัดไปของแต่งเยอะอยู่นะครับมาดูรถนะครับคันนี้สวยจริงนะฮะอันนี้ก็เป็นกระบะนะครับ นะอีกคันหนึ่งนะครับ isuzu D-Max สองจุดห้า แซด นะครับ วี จี เอส Turbo ตัวนี้ก็ยังสวยยังหล่อยังฮอตอยู่นะครับตัวนี้ของแต่งก็จบเยอะเหมือนกันนะครับของแต่งเยอะเหมือนกันตัวนี้ถ้าซื้อสดติดแวตนะครับ นะซื้อสดติดแวต นะต้องแจ้งลูกค้าคันไหนมีแวตผมก็จะบอกแวตนะครับนะ แต่เรื่องแวตก็รายละเอียดมาคุยกันนะครับเรื่องแวตรายละเอียดมาคุยกันไม่ยากนะครับ นะ ไม่ยาก นะ เพราะว่าเจ้านายผมเขาก็เข้าทุกวันนะครับเรื่องการต่อรองราคาลูกค้าสามารถมาดูรถก่อนนะครับ มาดูรถก่อนนะครับค่อยว่าค่อยต่อรองกันนะครับไม่ผิดหวังทุกคันแน่นอนนะครับที่นี่จัดให้ นะฮะอ่า Isuzu D-Max นะครับปี สองพันสิบสอง ตัวนี้เป็น สองจุดห้า วี จี เอส Turbo สิบสองจุดสิบสาม นะอันนี้เราบอกไปนะฮะ เครื่องบล็อก สองจุดห้า เนี่ยก็ใช้ดีนะตัวนี้ลงล้อลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะครับเรื่องลงท่อให้อีกนะฮะ ก็ถือว่าสวยอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ สวยนะครับในตัวของรถด้วยรูปร่างของรถเองนะครับเป็นรถยกสูงเป็นไฮแลนเดอร์นะครับเป็นกระบะแคปอ่ะอันนี้ rate ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจก็จัดฟรีดาวน์ได้นะครับ นะ ถ้าซื้อสดติดแวตนะครับอีกคันหนึ่งก็จะเป็น มิตซูบิชิไททันนะครับ มิตซูบิชิไททันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสมัยนี้นะครับหรือไอไททันหรือว่า แอล สองร้อยเนี่ยนะครับเครื่อง สองจุดสี่ ไมเวกคลีนดีเซลเนี่ยนะครับเป็นเครื่องที่ อัตราเร่งดีนะครับขับดีขับสนุกนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะนะฮะไททันคันนี้ปี สองพันสิบแปด ด้วยไมล์แค่ สี่หมื่น นะฮะลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับคันนี้เปิดเพียงแค่ ห้าแสน นะครับ ห้าแสน อีก เก้าพัน นะฮะมี ใบ รับประกันด้วยนะครับใบ Good Inspection นะครับตัวนี้รับประกันรับประกันเรื่องโครงสร้างรับประกันเรื่องเลขไมล์นะฮะตัวนี้นะครับตรวจแล้วนะครับผ่าน นะฮะเป็นรถคัดเกรดเลยนะฮะลูกค้าท่านใดสนใจก็จัดมานะครับตัวนี้ได้ประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยสองปีเต็มนะฮะ นี่ก็เป็นในส่วนของรถกระบะนะครับถ้าเรทผ่อนก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาท นะฮะสำหรับกระบะวันนี้ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ออโต้นะครับเป็น จี แอล เอส Plus นะฮะเป็นตัว จี แอล เอส Plus เนี่ยนะครับมัน เป็นรถปีใหม่ด้วยนะฮะปี สองพันสิบแปด ด้วยแล้วไมล์ก็น้อยด้วยนะฮะก็อยากให้ลูกค้า เข้ามาดูมาชมกันนะฮะเป็นรถคัดเกรดทุกคันก็ที่สำคัญเนี่ยแหละนะครับได้ประกันเครื่องเกียร์ไปนะฮะ นะได้รถออปชั่นดีได้รถปีใหม่ได้รถไมล์น้อยนะครับในเรื่องของการประกันเครื่องเกียร์เนี่ยก็ให้ไปอีกนะครับ นะดูแลกันเหมือนป้ายแดงเลยนะครับดูแลกันเหมือนป้ายแดงเลยถ้าพูดตามจริงนะครับก็ ถือว่าผมมาอัปเดตให้แล้วนะครับผมมาอัปเดตให้แล้วนะครับแต่ละเดือนผมจะอัปเดตสต็อกให้นะครับสต็อกให้นะ isuzu ดีแม็กสีขาวออโต้นะครับ นะแต่งรอนะครับสายยีราฟนะคือคือ ดีแม็กเนี่ยมีสองคันนะครับนะตัวนี้ปี สองพันสิบหก ก็เป็น All New นะครับ All New กันหมดแล้วนะครับ นะ ใครชอบคันไหนในคลิปนี้นะครับก็ สามารถที่จะ inbox เข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ผมเบอร์ติดต่อที่ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้านะครับผมใช้เบอร์นี้อยู่นะฮะก็ติดต่อได้หรือว่า add ไลน์ได้เลยนะครับชอบคันไหน นะครับ ชอบรถทำมาหากินนะครับก็เป็น Toyota นะครับเป็น Toyota Hilux Revo เนี่ยก็ เป็นรถแบรนด์ตลาดนะครับตัวนี้ก็ปี สองพันสิบแปด ราคาก็ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอันนี้รถติดแฟตนะครับเป็นรถ ปลดระวางนะฮะสัญญาเช่าสี่ปีในเรื่องของเลขไมล์นะครับการันตีอยู่แล้วนะฮะว่าตัวเนี้ย เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเสียงอาจจะดังหน่อยนะฮะ ก็ต้องขออภัยนะฮะตัวนี้ก็เป็นรีโวเหมือนกันนะครับเป็นรถปลดระวางตัวนี้ก็เป็นรถที่เช็คระยะเข้าศูนย์นะครับ ก็ มีรับประกันให้ด้วยอย่างที่ผมบอกนะครับเครื่องเกียร์ให้สองปี นะครับสำหรับคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับตัวสูงเกียร์ออโต้ Ford Ranger นะครับบางท่านอาจจะเห็นในคลิปแล้วนะฮะคันนี้นะ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะฮะลงล้อลงแม็กให้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ สองจุดสอง เกียร์ manual หก speed นะครับเกียร์ manual หก speed อันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน นะครับนะถ้าซื้อสดก็ติดแวตอยู่อันนี้นะครับอ่ะรถเจ็ดที่นั่งนะครับนะตัวนี้เป็นพระเอกเลยนะครับรถเจ็ดที่นั่งนะครับหลายๆท่านอาจจะมอง ว่าเออมันสวยดีนะครับ ราคาจะแพงไหมจริงๆราคาไม่แพงนะฮะตัวนี้ซื้อสดอยู่เพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจบไปเลยพร้อมโอน นะครับ นะมีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย นะครับทำประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะฮะตัวนี้นะ นะครับยางปีใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับนะ แม็กก็ขอบสิบแปด นะครับเป็นแม็กใหม่เป็นแม็ก รุ่น All New นะครับเอามาใส่นะครับเป็นแม็กรุ่น All New นะครับเนี่ยยางปียี่สิบสองนะฮะ ยางปี ยี่สิบสอง สี่เส้นเลย ก็ใช้กันไปยาวๆนะสีน้ำตาลนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะฮะราคาถูกนะครับราคาถูกสวยด้วยนะครับสีน้ำตาลนะฮะตัวนี้ดูสีน้ำตาลนะ ในกล้องผมอาจจะสะท้อนแสงเงาหน่อยนะฮะแต่ตัวรถจริงมีเสน่ห์มากนะครับเข้ามาดูมาชมกัน นะราคาคันนี้เพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ จริงๆผมก็ใช้แหละนะครับผมก็ใช้ รุ่นนี้อยู่เหมือนกันนะครับเป็น Mitsubishi Pajero เหมือนกันผมใช้ครับถ้าเดินทางต่างจังหวัดนะผมก็ ถือว่ามันตอบโจทย์ผมเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ถ้า บ้านเราก็ขับรถใหญ่นะฮะปลอดภัยดีเดินทางไกลสะดวกนะรวมไปถึง สังคมด้วยนะครับนะ อันนี้ถ้าผ่อนก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปด พันนะครับ นะเราได้รถใหญ่ไปถ้ามองภาพนะครับ สำหรับคนที่ทำงานนะครับอาจจะเป็นหัวหน้างานอาจจะเป็นระดับจัดการนะครับเรา มีงบไม่เยอะนะครับแต่อยากได้รถใหญ่ไปขับผมมองว่า Mitsubishi Pajero คือคำตอบครับนะคุณจะได้ในเรื่องของออปชั่นคุณจะได้ในเรื่องของ feeling ในการขับรถใหญ่เดินทางไกลนะฮะถือว่าตอบโจทย์จริงนะครับอันนี้ผมก็ใช้นะฮะ เนี่ยอีกคันหนึ่งนะครับก็เป็น Mitsubishi Pajero Sport เหมือนกันปี สองพันสิบสาม นะฮะสีขาวมุกคันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมีประกันเครื่องเกียร์ให้ นะครับสวยๆเลยตัวนี้ผ่อนอยู่ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นะ ตีง่ายๆว่าก็ผ่อนหมื่นหมื่นบาทนั่นแหละนะครับใครสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับตัวนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นเครื่องดีเซลเหมือนกัน สองจุดห้า นะครับประหยัดนะครับตัว สองจุดห้า เนี่ยนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า สี่สูบนะครับเป็นอ่า สองจุดห้า จี ที เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับเป็น วี จี Turbo แล้วนะครับเป็นเทอร์โบแปรผัน นะฮะ ก็ขับดี feeling การขับนะช่วงล่างอะไรดีมิตซูบิชิเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับราคาอยู่ประมาณเนี้ยนะครับไม่เกิน หกแสน คุณจะได้รถปีใหม่ด้วยเป็นปี สองพันสิบสาม และเป็นรถเจ็ดที่นั่งด้วยนะครับ นะเป็นรถเจ็ดที่นั่งด้วยนะในเรื่องของ feeling ในการขับในเรื่องของอารมณ์การขับนะคุณ ได้รถอ่า พี พี วี อ่ะนะฮะ แต่ราคาเนี่ยมันเท่ากับ Eco Car เลยนะนะครับ Eco Car ยังแพงกว่าด้วยนะ นะครับ และยิ่งสถานการณ์ทุกวันนี้นะกรุงเทพเนี่ยหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยนะครับเวลาเราเดินเดินทางไกลเนี่ย นะฝนตกหน่อยน้ำขังนะเราก็สะดวกสบายนะนะครับรถเราสูงนะครับมันลุยได้ระดับหนึ่งอ่ายิ่งเป็นพวก พี พี วี เจ็ดที่นั่งเนี่ยเราไปกัน สี่ห้า คนเนี่ยเราไม่รู้สึกหนักรถเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับอันนี้ก็อเนกประสงค์นะครับหลายๆท่านหลายๆคนก็อาจจะมอง นะครับมองเห็นคุณประโยชน์ของมันแหละนะครับ มาดูในส่วนของรถเก๋งนะครับ แจ๊สนะครับเข้ามาสองคันนะครับสำหรับ จี เค นะ จี เค ผมมีสองคัน G ผมมีสองคันนะครับ จี เค ปี สองพันสิบหก เป็นตัวท็อปแล้วก็ตัว อ่าไม่ท็อปนะฮะตัวสีขาวเนี่ยนะครับเป็นตัวเริ่มต้นแต่ของแต่งเทียบเท่าตัวท็อปนะครับไม่เป็นลงล้อแม็กให้นะครับชุดแต่งรอบคันนะสปอยเลอร์สเกิร์ตต่างๆนะครับ อันนี้ซื้อสดไม่มี VAT นะครับ นะราคาผมเปิดคือรถมันสวยจริงนะครับตัวนี้รถมันสวยจริงนะฮะผมเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทหรือเปล่าเออสี่หกเก้านะครับไม่มี VAT นะครับตัวนี้นะฮะสี่หกเก้าเพราะรถคันนี้สวยจริงนะฮะอันนี้พร้อมเลย นะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับออปชันนี้ถือว่าดีมากนะครับภายในสะอาดสะอ้านมากตัวนี้บอกได้เป็นเบาะหนังนะ นะครับ ไม่เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าโทษทีนะส่วน เอส วี คันที่ข้างวันนี้เป็นตัวท็อปนะสีเทา นะครับสีเทาสวยด้วยนะครับตัวนี้นะครับคันนี้เป็นรถติดแวตนะคันนี้เป็นรถติดแวตตัวนี้ก็ผ่อนฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับสองคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะนะครับ เป็นรถสวยๆเลยสำหรับวัยรุ่นนะครับหรือว่าวัยทำงานนะครับนักเรียนนักศึกษาคุณพ่อคุณแม่อาจจะซื้อให้ลูกอย่างนี้ก็ แนะนำนะครับ นะแนะนำ ได้รถสวยๆได้รถคุณภาพดีโครงสร้างดีเนี่ยนะครับ ถือว่า เป็นโชคดีนะฮะอย่างเราเนี่ยนะครับ ผมลงรีวิวผมจะแนะนำลูกค้าทุกครั้งนะครับว่า มีโปรโมชั่นอะไรนะฮะรถแบบไหนเหมาะกับเรานะฮะสมมติว่าเราเป็นคนเดินทางไกลนะครับอย่างลูกค้าเนี่ยนะครับเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะเป็นผู้บริหารผมก็จะแนะนำรถใหญ่อย่างเช่นเนี่ยแหละนะครับ Honda Accord นะฮะ เนี่ย นะครับคือมันตอบโจทย์แหละในเรื่องของการงานเรานะครับในเรื่องของหน้าตา นะครับตัวนี้ Honda Accord ตัวนี้ไม่แพงนะครับตัวนี้เป็นเจน เป็นเจนเก้านะครับแต่เป็นตัว Minor Change นะครับเป็นตัว Minor Change นะครับนี่ครับสนุกด้วยเครื่อง สองจุดศูนย์ นะเป็นตัวท็อปด้วย อี แอล นะลูกค้า ที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะครับ โชคดีด้วยนะครับได้ทะเบียนนี้ด้วยนะนะครับ เก้ากลสี่เก้าเก้านะฮะทะเบียนนี้คือ ให้ไปเลยนะฮะ นะครับทะเบียนสวย นะรถสวยรถใหญ่นะครับรถผู้บริหารนะสไตล์สปอร์ตได้ได้ทะเบียนสวย นะครับ อันนี้ก็อัปเดตกันไปนอกนั้นก็จะเป็นรถเก๋งนะครับที่หลายๆท่านอาจจะมองหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ บี นะครับ Civic เอฟ บี Civic เอฟ ดี นะฮะ Honda เอ่อ แจ๊ส จี อี อย่างเงี้ยผมก็มีนะครับ จี อี ก็มีมาเข้ามานะ ปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง นะฮะ ก็ผ่อนประมาณ หกเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็มีเข้ามานะฮะ Mazda สอง คันนี้นะครับ Mazda สอง ก็ผ่อนอยู่เพียง ห้าหกพัน นะครับ Mazda สอง นะฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าหกพัน นะครับ อ่ะ กล้องไปแล้วนะ อ่ะ อันเมล่านะครับ สวิฟ นะ เอฟ ดี Sport Pearl ผมก็มีนะครับ ตัวนี้ตัวหายากนะครับ ตัวหายากนะ เอฟ บี Modulo ผมก็มีนะครับ นะ Nissan March ก็มีนะครับ Nissan Juke ก็มีนะครับ ใครที่อยากได้รุ่นไหนก็ทักทายเข้ามานะ อีกคันหนึ่งผมอยากแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถแบบผู้หญิงใช้แล้วก็งบไม่เยอะนะครับ งบไม่ถึง สามแสน นี่เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ Toyota Vios นะครับ ตัวนี้ตัวทนตัวประหยัดแล้วก็ตัวที่แบบไม่จุกจิกนะฮะสำหรับผู้หญิงที่ใช้รถไม่ค่อยเป็นเนี่ย ดูแลรถไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็ผมแนะนำเลยตัวนี้นะครับใช้กันยาวๆนะฮะใช้กันยาวๆเลยนะฮะใช้กันยาวๆไปเลย คือไม่ค่อยจุกจิกไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะฮะคือบางทีอารมณ์ที่เราเป็นผู้หญิงต้องเดินทางนะครับ คนเดียวประมาณนี้นะครับ ผมว่าถ้าเราอยากได้รถเดินทางสักคันหนึ่งเนี่ย และเรามีบัตเจ็ตไม่เกิน สามแสน เนี่ย คันนี้เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดนะครับนะคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดนะฮะเพราะว่าได้รถคันนี้คุณภาพดีนะครับ เพราะว่าผมได้ลองขับมาแล้วนะครับ แล้วผมตรวจสอบคุณภาพเรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับ รับประกันให้เลยว่าได้ทั้งรถสวยได้ทั้งรถมีคุณภาพนะฮะราคาไม่ถึง สามแสน ด้วยนะครับ เรทผ่อนก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหกพัน เองนะตัวนี้นะครับ ไม่เกิน หกพัน นะนะครับอ่ะสภาพสวยๆทีนี้เดินทางข้ามจังหวัดได้เลยนะฮะบางทีเนี่ยนะครับเลิกงานค่ำเลิกงานดึกประมาณนี้นะครับ เราขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยบางทีเราไปผ่อนมอเตอร์ไซค์มาก็ สามพัน กว่าแล้วนะครับ เราเพิ่มอีกพันสองพันเราได้คันนี้ไปนะฮะเดินทางไกลได้ปลอดภัยกว่ากันนะครับ ชีวิตและทรัพย์สินนะครับนะเป็นห่วงลูกค้ายิ่งเป็นหน้าฝนเนี่ยเดินทางจริงๆมันเดินทางไกลเนี่ยมันลำบากทุกหน้าแหละนะครับนะถ้าเขาขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเดินทางโดยสารโดยรถประจำทางต่างเนี่ยนะครับทั้งเชื้อโรคทั้งอะไรหลายอย่างนะฮะทุกวันนี้ได้รถไปใช้สักคันหนึ่งก็ยังดีนะครับอย่างนี้ผ่อนอยู่ไม่ห้าพันกว่าบาทเองนะครับวันหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะฮะก็เหมาะสมนะครับใครสนใจก็โทรเข้ามานะครับผมให้คำแนะนำได้ตลอดนะผมแนะนำได้ตลอดนะครับลูกค้าแบบมีงบเท่าไหร่อยากได้รถประมาณไหนใช้งานแบบไหนนะผมจะแนะนำลูกค้านะครับไม่ต้องกลัวนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับอยากได้กระบะไปใช้งานอาชีพอะไรอย่างนี้ก็โทรเข้ามานะครับวันนี้ มีรถให้เลือกมากมายนะครับ มีรถให้เลือกมากมายแล้วก็สามารถที่จะดันเคสได้ด้วยนะครับ อยากฟรีดาวน์ก็จัดให้นะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตสต็อกกันนะครับ วันนี้ยาวหน่อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ ดูจนจบก็แล้วกันนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับ เดี๋ยวผมลงไว้ใน คลิปก็แล้วกันนะครับ ชื่อไว้ นะฮะ add ไลน์มาได้โทรสอบถามมาได้นะครับ อยากได้รถสวยนะครับ ต้องโทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า แปด ห้า นะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาดูก็ขอขอบคุณนะครับ และ ทุกคนที่ติดตามกันนะครับ วันนี้อาจจะยังไม่มีรถที่ท่านชอบนะฮะแต่สัก อาจจะมีสักคลิปหนึ่งสักวันหนึ่งนะครับ ที่ท่านอยากได้รถนะฮะแล้วก็เป็นรถที่ท่านอยากได้ในคลิปนั้นนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะฮะ วันนี้สวัสดีครับ